แล้วปีนก็ไม่ตรงด้วยเอก
จอเห็นไม่เหมือนกันอีก
อืมเจ้าว่าเจ้าคิดเหมือนกันไหมบีหนึ่ง
ไม่เจอล็อกเริ่มต้นเอง
Here come Chester's boys.
<laughs> บังบัง
ต้องรอไอ้ตัวไข่กัน
ว้าอยู่ดีเฟรมก็ร่วง
เปิดอะไรไว้ข้างหลังหรือเปล่า
โอ้ย เราก็เปลี่ยนเป็นหน้าไม้แล้วไม่ใช่เลย เย้ย หืม โอ้ย
อืม
อืมอย่า reload สักทีหนึ่งตัวหนึ่ง
ไอ้ซะ มึงลิ้นมันมา
โอ้ยมันทำไมมันเยอะจังวะ ไม่เอามาเพิ่มอีก จะเอาตัวนี้มันทำไมเป็นเล็งตัวนู้น <laughs> มันเป็นเล็งตัวเล็กเฉยเลยไง
อืม อืม จิ้ว แต่ดีนะเวลา rematch แล้วมันรีเลือดให้แอดให้เอง
Can't believe I gotta get all the way down there.
ว่านี่ มันไม่ตามมาล่ะ
โอ้โหยิงมันจากตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ได้อย่าโกงเกมเลย มีอะไรโอ้ยมีไข่กระตุ้นว่ะเอก
ข้างหลังแบตเตอรี่
แต่เราเราไม่เชื่อว่ามีแค่นี้หรอก
มีมากกว่านี้แน่ๆ
อ่าพร้อมไหมเตรียมของให้พร้อม เปิดก่อนได้เปรียบอ้าว
เก็บไข่บินก่อนเลย ลบเก็บไข่บินก่อนตัวน่ารำคาญ
อืม
โอ้ยหลบมาให้ไกลๆหน่อยเออ
อืม
จะยิงทีไร reload ทุกรอบเลย ลบลบลบ
เรียบร้อยไข่บินตาย
โอ้ย ลบลบออกมาฮะ
อืม
เอ้ย
อันนี้มันหมานี่หว่า
มันไม่กิ้งวะ เฮ้ยตุ่น โอ้ย reload เออจบสักทีเหลือตัวสุดท้ายแล้ว
มาตาย เออ เออ
พอเหลือตัวเดียวปุ๊บแม่งอ่อนแอ
Bridge is down.
เลย
Gotta find another way across.
อืม
And he dares to preach to me about the bridges.
ก็ มันทำให้เห็นเลยไงว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดว่ามันส่งศัตรูมาแค่ตัวเดียวอะเราก็จัดการได้ไม่ยากเลย
เราต้องไปนี้
มันเลยใส่ mini boss ไปหลายตัว แกช
อ๋อนี่คือทางไปหรอ
ถ้าจำไม่ผิด
ว่า
อันนี้แหละ
ที่
น่าจะได้ minigun ต้องเล่น minigun มันดูปืนกระจ้อยไล่ง่อยต้อง machine gun เด
ไม่ชิงกัน
แต่ไม่ heavy อ่ะนี้ระเบิด
Maybe I can clear this with a bag.
เอ้าโยนไปยังวะ
อ๋อก็เมื่อกี้เห็นโยน
เออมันระเบิดช้าไง
Yet another mine.
นั่นไงเอกเห็นข้างบนนั่นไหม
ไหนแสงนั่นเหรอ
ใช่ใช่ตรงนี้ป่าวะ อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเราเราจำได้ว่ามันเอออาจจะข้างบนข้างบนเป็นบูปินข้างบนบูปิน
Gotta tread carefully. Need to find a way up and out.
เสียงอะไรตรึดเหมือนยังใครยิงมินิกันอยู่
ก็เอกอะโดนโดนกรดตรงพื้นไง ต้องไปไงวะ นี่ปะนี่ไปได้ไหม เอามาพักได้ แต่ว่าอ๋อมายิงตรงนี้โอเค มันจะมีทางไป ตรงนี้ยังไปไม่ได้อ๋อนี่ไปได้ มีอะไรอีกไหมไม่มีละ ตรงนี้ก็ขึ้นไปเอาของได้เลย ตรงของเรามีหีบ หีบใหญ่ซะด้วย life support
หน้าไม้เหรอ
เมื่อกี้ skill ได้ life support มานะ
เก้าพันสี่โอ้ยอยู่พันเก้าพันหนึ่ง
โอ้ย skill life support คือเราจะ regen เลือดเรื่อยๆแต่จะรีรีช้าหน่อยรีทีละนิดทีละนิด ซึ่งเอาจริงมันไม่ค่อย work นะมันดูไม่ทันใจ
อืม
มันทีละนิดทีละนิดเองอะ ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพิ่มเลือดเอาง่ายกว่า
อ๋อ
แล้วก็เมื่อกี้ได้อะไรมาอีกนะหน้าไม้ใช่ไหมอัปเกรด
ใช่
อ่าหน้าไม้ก็คือยิงเป็นสายฟ้าเลยไง
แม่งขาดอีกสามร้อย
ช็อตช็อตชิง ช็อตชิง
จะชิง
ช็อตชิง
ต้องไปต่อใช่ไหมเนี่ย
ใช่แต่เดี๋ยวไปนิดไม่รู้ด่านนี้ป่ะแต่น่าจะด่านนี้แหละได้ minigun
ทางซ้ายทางซ้าย ตังตังถึงไหมวะ
เฮ้ยไม่ ไม่ไปขวากันเหรอ
ตังเอาตังมาก่อนนะเอาตังมาก่อน เฮ้ยตรงนั้นมีอีกไปอีกมีเชือกด้วย
อืม
เมื่อกี้ตังถึงปะวะ
ทำไมไม่ทำไมไม่เก็บเชือกผิดติดตัวไปเลยวะดูอย่างลอล่าเลย อาบน้ำหน่อยอ่าสดชื่น
สี่ร้อยอ๋อไม่ถึงเว้ยเลยเหลือ
โอ้เอก
ฮะ ไปไหนเหรอ
เอกมาตรงนี้แล้วมองแบบเนี้ยน้ำตกมันเป็นเป็นเส้นเลยอะ เป็นเส้นเลยอะโอ้โหไม่สมจริงเลย
เอออ่ะอ่ะต้องดีใกล้นี้ก่อนนะ อ๋อยิง
Made it.
เฮ้อได้อัพสักที
อ๋อนี่เรามาตามหาเอ็ดการ์เหรอนี่ลืมไปแล้วเนี่ยว่ามาทำอะไร
งั้นนะไปเก็บของฮะ
ใช่ เขาทำไปเลย
Edgar? Are you there?
เขาทำไหน
Shit.
โอ้โหโจทย์มารอแล้ว เฮ้ยมินิกัน
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราก็ได้ปืนมันมา
โอ้ย
ไอเอกเราต้องรีบไปตรงเนี้ย ต้องรีบวิ่งมาเลยเพราะว่าเราทำอะไรมันไม่ได้ต้องรีบไปขโมยปืนมันมา นี่คือรีบนะ เรายิงยิงสกัดได้อะ ยิงสกัดมันก่อน เฮ้ย ไม่นะเอกเออฮือ
อื้อหือพระลมแรงเหลือเกิน
อืม แกน่ะไม่มีสิทธิ์ได้ใช้ปืนนี่หรอก
มันเป็นของข้าแล้ว
Like Christmas in July.
อืม อันเนี้ยลองใช้ดูเลยเอกเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นอมตะอยู่
มันอยู่คีย์ไหนวะ สี่ อ๋อมันถือเลยมันเล็งไอ้นี่ไม่ได้
อืม ก็ให้ลองจำไว้เพราะว่าเดี๋ยวพอไปใช้จริงเดี๋ยวเผลอไปคลิกขวาเล็งแม่งกลายเป็นหน้าไม้อีก
ไม่ต้องไม่ต้องเผลอแน่นอน
So, you a warlord now, Jess?
อืม
มีอะไรให้อัพไหมอ่ะ
มันทำหน้าที่เหมือนปืนไฟเลยอะเอก เข้าใจปะ <chuckles> ตอนนี้มันก็ยังไม่เข้าเขตต่อสู้ มันก็เลยโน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 ตรงโน้นนั่นนะ
เรา
ได้มันแน่ เราพร้อมหรือยัง
ข้าพร้อมแล้ว
อืม โหเยอะขนาดนี้ไม่ใช้จะพูดว่าไงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้ว level up เฉยขอดูเวลก่อนนะ
รอบนี้กดอี
ว่าปืน
เอส ซี บ่อยมากเลย
อืม ช่วงหลังๆมันจะเวลไว อันนี้อะไร
รอเปอร์
อ๋อ skill skill แรกนี่คือนี่เลยเอกเอ่อ เมื่อเรากดยิงปืนเนี่ยเราจะได้รับ shield ก็คือเหมือนแบบ ป้องกันเขาเรียกอะไรอะ เป็นเกราะป้องกันอะถ้าหากว่าเรายิงปืนนี้อยู่อะนึกออกไหม
อืม
มันก็เหมาะอยู่อะเพราะว่าปืนนี้มันช้าแล้วมันต้องเหนี่ยวไกค้างไง
อื้อหือแสบตา
แป๊บนึงนะยังทำไม่เสร็จอย่าเพิ่งไปไหน
ไปไหนไปไม่ได้
นั่นหมอกแห่งศีลธรรมใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอ้นั่นเอก
ฮะ
ภูเขาโอลิมปัส <chuckles>
เราเราอยู่เทพอยู่เราอยู่ที่ไหนเราจะเจอเทพเหรอ
อืมเทพไหน เราอาจจะไม่เจอ เทพอย่างเดียวเราอาจจะเจอคู่เทพ
One carriage is still intact.
<chuckles>
Let's see where it went.
คู่เทพ
เทพที่มาเป็นคู่
Edgar's been here, no doubt.
พออยู่ดีๆก็นึกไอ้พอฉากโลกนี้นึกถึงไอ้นี่ Death Stranding ไง
<chuckles> แล้วก็เจอคู่เทพ <chuckles>
<laughs> ไม่ได้เจอคู่เทพ นั่นไง โจอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเพิ่งลงมาวิ่งมาหาเลยเลย <laughs> อ้าวไอ้นี่ดิอิสมนุษย์นี่
อือฮึ ไอ้พวกนี้แหละเฮ้ยตุนตุน
เฮ้ย ดิอิส <laughs> ไม่ใช่มนุษย์แล้วอิดิสหมาด้วย เยอะว่ะเยอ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 ะ มันให้
เยอะ เลยแบบว่าถ้ามีอุปกรณ์อะไรใช้ได้ก็ใช้เลย
ก็มันมันให้เราใช้มินิกัน <laughs> ร้อย
เลือกก่อน เออเออ เราจะกดเพิ่มพลังทำไมวะเดี๋ยวมันก็ฮิวให้
เฮ้ยอะไรระเบิดอะ
อืม
That sounds like Edgar.
ข้างบนมีกล่องเหรอ นั่นเอ็ดการ์เหรอ อ๋อเอ็ดการ์จะกดระเบิด แต่มันไม่สำเร็จ มีไหมคนเซ็งแล้วแบบเซ็งแบบหลายครั้ง อะ
What a waste of perfectly good explosives.
เอา
อืมอืม
Next time you go and die like that, you better stay dead.
Noted.
อืม จะจดไว้แล้วกัน เพราะว่าไอ้ระหว่างทาง อ่า
Damn you, Jess.
ไม่รู้ว่าไอ้ก้ามไปทำอะไรไว้
Your horseplay's gonna get me killed one day.
Uh,
Since you hauled your ass all the way down here, how about you make yourself useful?
okay.
หืม
I'm getting hungry.
แต่เราอยากขึ้นไปเก็บ ของก่อนไอ้ตรงนั้นมันไม่สำคัญหรอก
Can you hurry the hell up?
มีอะไรให้ดูให้เก็บไหม
โอ้แสงตรงนั้นแม่งเจิดจรัสจริงๆเลยแสงเอกอะ
<laughs>
ไม่ใช่แสงเหนือนะแสงเอกอะแม่งแบบฟ้าแบบปุ๊บปุ๊บ ปิ๊บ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 
Very subtle, Chester boy.
ปิ๊บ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 
No one could spot that.
ต้องมาดูด้วยกันใช่ไหมเนี่ย
อืม ก็เหมือนครั้งนั้นเลย มีสายใยแห่งความคิดสั้น มีกี่จุดเนี่ย
บนยอดเหรอ
สองจุดเหรอ
เออสองเส้นนะแต่อยู่ข้างบน
เดี๋ยวแยกกันไปได้ไหม คนละเส้นเลยจะได้ไว
เราต้องปีนป่ะหรือไม่จำเป็นวะ
ๆนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวของเรามาปีนเขาเอง ของเอกลองลองดูเส้นของเอกดูอะว่ามันต้องไปไหน
เออ มันก็อ้อมไปทางนึงอ่ะมันไปทางบอสเหมือนกันนะ
อันนั้นเดี๋ยวอาจจะรอก่อนก็ได้
ก็แปลว่าน่าจะไปทางเดียวกัน
อันเนี้ยทำลายไปแล้ว เพราะจริงๆแล้วเกมนี้มันเล่นคนเดียวได้อยู่แล้ว แค่แบบว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถไปไปพร้อมกันได้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยของเราไปต่อไม่ได้แล้ว
แล้วเราจะไปไงเนี่ยเอาเอามันมันเดินน้ำไม่ได้แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย
ทำไม ทำไมงองแงอย่างเงี้ย
มันไปไม่ได้แล้วเราจะไปทางไหนวะ หรือเราพลาดอะไรไป
ดูตามเส้นดิ เนี่ยมันมีสายไฟเนี่ย
อ่าฮะ
Gotta open it first.
ไงยิงเหรอ
ยิงได้ปะล่ะ
<laughs> ไม่รู้จะไม่ไม่มีคำตอบอะไรเลยตอนนี้ เออ เจสองเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายละงงละ
นี่ไงเนี่ยต้องมายืนตรงนี้
ไหน โหต้องไปอยู่ตรงนู้นด้วยเพื่อที่จะ
นี่ไงไฟติดแล้ว
โอ้โห
ดูแล้วเอกคงไม่ถูกกับเกมไขปริศนา
แน่นอน เดินวนมาทั้งวันนะ
นี่มันยังง่ายๆนะมันแค่แบบลองเดินให้ทั่วๆถ้าเป็นเกมที่แบบว่าแม่งต้องตีบทความนะโห
ว้าของเราแค่ puzzle ง่ายๆยังยังมึนเลยบางที
So you reckon Chester knows where Felicity is? Let's ask him.
อืม หมัดสายฟ้าเราแรงพอที่จะทำลายประตูได้ โอ้ ทุ่งหญ้านี้บอกเลย <chuckles>
โอ
ฉันจะขอ้บอกเลยว่าเตรียมใจให้ดี
เจอปลิงอีกแล้วเหรอ
เพราะนอกจากมันจะบัง นอกจากว่ามันจะบังทางแล้วด้วย มันยังมีศัตรูลอยไปลอยมาด้วย
โอ้หมา
มันทำไมมั้งไอ้ตัวเนี้ยเอก
นี่ตัวนี้บักอีกแล้ว
บักเฉยๆไม่จบหรอกเอก มันยังไม่จบ
<laughs> ย่างเหยื่อ
Chester's attracted a lot of followers.
นะ โว้
Instead, he used them all up knocking on the door. They wanted to kill you, you're way too polite.
บอสจัดการตัวบินเลยแล้วกัน <laughs> แม่งตัวที่เดินไอไอตัวนี้แม่งเดินตามเราหมดเลย โว้แล้วมองยากกว่าเดิมอีก
ใช่ไง มองยากมาก
มองพวกตัวเล็กๆยากๆแม่มันยิงไม่โดนหรอ โอเค อืมอืมพืช
เดี๋ยว ไอ้ไข่ตายแล้วเหรอ
ยิงเข้าไหมเนี่ย อ๋อยิงเข้าอยู่ เฮ้ยเกือบไม่เห็น มาข้างๆ ตัวใหญ่ไปหาบอสมาเลย ระเบิดแม่งคู่เลย <laughs>
แล้วเอก้าไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
มึงมาที่นี่ได้ยังไง
เปิดประตูเปิดออกดูอ๋ออยู่นี่เองเหรอจำได้ไหมเอก
ใครวะ
มันตั้งแต่ chapter แรกๆเลยอะ
อ๋อ
Wait.
I, I want to, I want to go! Ah, what the hell? I was going to tell you everything!
Huh.
I even got you some wine! What is wrong with you?
Sorry, Chester, force of habit.
<laughs> มึงจะเอาอะไรกันอีก
What did you want to tell us?
I assume you know about the bats carrying the blood of the ancient beasts.
Yeah, like the leeches weren't enough. We need a where, Jester.
After D'Abano's demise, Andalusia invested in a forlorn train manufacturer, uh, Persephone, uh, located in a secluded area in the middle of nowhere.
Perfect breeding grounds for her fluffy little biological bombs. She wants to use those trains to infect the whole country.
And she's just rich enough to pull it off. All the money transfers, they're coming from a bank in Carmine. That's her headquarters. Oh, but, my, but my sources tell me she's using those resources to set up her endgame.
Which is?
Destabilization. <sighs> Chaos. She's headed for D C.
The capital. Jesus, that little brat is ambitious.
Capital Capital นี่คืออะไรวะ
For a street rat.
ศูนย์กลางเมืองนี้
D'Abano. D'Abano picked her ass up out of the gutter, gave her a new name and a new cause, and now she thinks she's queen shit. She's building a fucking army.
Why do you even care, Chester? War's good for business, ain't it?
She's gone plumb crazy. Making it, making it that much harder for all us simple Sanguisuge folk.
เด็กคนนั้นน่ะเขากำลังจะสร้างกองทัพ
Turning all those blood bags.
พวกเขาคงจะแค้นมากเลย
Pulling that stunt on your father.
ที่แม้แต่สภาแวมไพร์ก็ไม่ยอมอนุมัติ
<laughs> Oh, don't you worry about my father, Chess.
อืม
จนกระทั่งพ่อเขาโดนตัดหัวไป
Orchid de la Vida. You want some?
ไม่แปลกเลยที่เขาจะมาล้างแค้นเรา
You what?
เพราะเราไปฆ่าพ่อเขาเขาก็จะ มาฆ่าพ่อเรา
Please tell me you didn't use the orchid. It doesn't cure a damn thing. It may keep it down for a little, but, but it always comes back with a vengeance.
Bullshit! I saw it with my own eyes. It works.
You saw what you wanted to see. <laughs> But it's gonna happen. All it takes is a drop of blood.
อืม โอ้โหตลอดเลย
ราคาพยาบาลรักษามือกูเลย
ดูเหมือนมันมันไม่ค่อยเดือดร้อนเลยตอนจบเนี่ย เหมือนมันจะเป็นแวมไพร์ปะเนี่ย
ไอ้นั่นเป็นแวมไพร์อยู่แล้ว